สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน มาเริ่มต่อสู้กันเลย เราก็ปล่อยพลังไป แล้วเราก็โดนตีตีลังกาออกมา มันสามารถยืดได้ด้วยกระบองมัน แต่ตอนนี้ แต่ดาบของเรามีแสงออร่าเราก็ปาไป โอ้จังหวะนี้มันแทงผมเอา กูตาย เอาใหม่มา มา กูพร้อมแล้ว ตอนนี้มึงเจอกูแน่ กูกระโดดเข้าไปปล่อยพลังคืนเปล่าใส่ไปก่อน โดดลงมา กูสวนตูดมัน แล้วก็บินขึ้นไป กูปล่อยสายฟ้าด้วย กูเข้าไปหามัน กูกระโดดใส่มัน มันจุกหนีกู แล้วมันปล่อยพลังมันอัดเต็มหน้ากูเลยนี่ มาดิ มึงเจอกูเนี่ย เนี่ยกูบอกได้ กูปล่อยสายฟ้ามันไป แล้วมันบอกได้กูอีก อะไรจังหวะนี้ เอาไง กูชนะแล้ว ว่าแต่ว่าในตัวกูวะ